สวัสดีค่ะ วันนี้ห้าสาวบังอรจากโรงเรียนวัดสมัยสุวรรณ ขอนำทุกๆท่านไปรู้จักกับอาหารประจำถิ่นของปักษ์ใต้บ้านเรา ซึ่งเอกลักษณ์ของอาหารปักษ์ใต้นั้น เป็นที่ทราบกันดีว่า รสชาติจะมีลักษณะที่จัดจ้าน เข้มข้น และหากใครลองได้กิน ต้องกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า หรอยอย่างแรงนี่ ส่วนเมนูพระเอกที่จะแนะนำในวันนี้ นั่นก็คือน้ำชุบหยำ หรือว่าน้ำชุบโจร สาเหตุที่ได้เรียกว่าน้ำชุบหยำ ก็เพราะไม่ต้องใช้ครกตำเหมือนน้ำชุบทั่วไป ส่วนสาเหตุที่เรียกว่าน้ำชุบโจร คนเฒ่าคนแก่ พ่อแม่ตาทวดเล่าให้ฟังว่า มีโจรขึ้นไปบ้าน แล้วคุณโจรเหนื่อยข้าว หรือว่าหิวข้าว เลยย่องเข้าไปในครัวหาของกิน เจอพริกสดก็ซอยพริกสด เจอหัวหอมก็ซอยหัวหอม เจอหัวเทียมก็ซอยหัวเทียม เรียกว่าเจออะไรก็ใช้อันนั้น แล้วนำทั้งหมดมาใช้มือหยำ คลุกกับกะปิหรือเคยแทนครกตำ ส่วนสาเหตุที่ใช้มือหยำแทนครกตำ ก็เพราะว่าพันนี้แหละ เพราะคุณโจรกลัวเจ้าของบ้านจะได้ยิน เสร็จแล้วก็นำไปกินกับข้าวสวย อิ่มหนำสำราญ เสร็จโจร ทีนี้เรามาแลเครื่องปรุงวัตถุดิบ นำกุ้งสดดิกๆ มาแกะเปลือก ผ่าสันหลังเอาขี้ทรายออกพร้อมกับเปลือก นำไปลวกให้สุกแดงได้แรงหรอย น้ำลวกกุ้งนั้นเก็บไว้อย่าเพิ่งทิ้ง นำไปรินใส่ถ้วยสวยจังหู เอากะปิหรือเคยย่างไฟนั่งเฝ้าดู ลูกคุณหนูหญิงทำได้ชายทำเป็น พอกะปิกลิ่นหอมๆ สีสวยๆ นำใส่ถ้วยน้ำลวกกุ้งปรุงรวมกัน ใช้มือหยำน้ำเหลวๆ แลสวยครัน ส่วนกุ้งนั้นนำมาใส่ลงไปเลย หั่นดีปลี พริกสด หัวเทียมและหอมซอย หั่นค่อยๆ ระวังมีดบาดนะสาวเออ หั่นเสร็จแล้วนำมาหยำในถ้วยกะปิน้ำกุ้งเคย บีบลงเอยน้ำมะนาว น้ำตาล ท่านลองชิม หาผักสดต้มลวกแล้วแต่ชอบ ไปประกอบเครื่องเคียงเรียงให้ดี ตักข้าวสวยลงจานวางเข้าที่ กินทันที น้ำชุบหยำทุกคำหรอย
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แม่หญิงการใบทางแรมลม มะนาวมะนาวโยบานไหม
อยู่จ้า มาเร็วมาส้มโอมากินข้าวด้วยกันมาเร็วเร็ว
ไฮนี่อร่อยนี่ก็หลักก็ลุยเม็ดโยน่ากินขาด
อ๋อเขาเรียกว่าน้ำชุบยำหรือน้ำชุบโจรมากินด้วยกัน
หายไม่ใช่เหนื่อยทีนี้เพิ่งกินนมจีนร้านปลาแกวนมาสามชาม
เออไม่เหนื่อยก็ไม่เหนื่อย
หายเอ้ย <laughs> แค่สักนิดก็ได้ <laughs> ไม่ใช่เหนื่อยนี่
ไม่เหนื่อยแต่ที่มดถ้วยเลยนะคะมันอ่ะ
บอกไม่ใช่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยก็ไม่เหนื่อย
เพิ่งกินมาสามชามในร้านปลาแกวน แกให้ไม้กันดู
นั่นไอไรอยู่ในถ้วย ส่วนคนสวยอยู่ตรงนี้อ๋อน้ำชุบยำไม่ต้องตำในถ้วยนี้กุลสตรีที่ดีต้องทำเป็น ส่วนตัวผมอุ้ยดิฉันชื่อพลพัฒน์เทพบุรีทำหน้าที่เป็นนักแสดง ส่วนสาวนุ้ยที่คิดเรื่องให้ได้แล แก้มแดงแดงคนนี้ปริยารักมีพร้อม แล้วกันนุ้ยคนนี้มีชื่อว่านิชาดา ดำรื่นฉายายืนใส่ผมทำหน้าที่ตากล้อง ถ่ายภาพให้ท่านชม มาผสมตัดต่อพอแลได้ ส่วนนุยนี้อลินดาเพชรคำมีหน้าที่ให้ทำเป็นนักแสดง